Tycoon's Fantasy City Building Story บทที่ 9 การสร้างพันธมิตร ความสำเร็จของสงครามเกลือได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาค ชื่อเสียงของลอร์ดเคเลนที่เคยน่าเกรงขาม บัดนี้กลับกลายเป็นตัวตลกที่แม้แต่ทหารรับจ้างของตัวเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะได้รับเงินเดือนหรือไม่ ในทางกลับกัน ชื่อของเวอริเดีย เมืองที่เคยถูกลืม กลับกลายเป็นที่พูดถึงในหมู่พ่อค้าด้วยความชื่นชม สินค้าดีมีคุณภาพ ราคาเป็นธรรม และที่สำคัญที่สุดคือ กองคาราวานของพวกเขามีกองกำลังคุ้มกันที่แข็งแกร่งและมีวินัย คิมรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ถึงเวลาเปลี่ยนจากคู่ค้าให้เป็นพันธมิตร เขาตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองสโตนฟอร์ดด้วยตนเอง นี่ไม่ใช่แค่การไปเจรจาการค้า แต่เป็นการแสดงตัวในเวทีการเมืองระดับภูมิภาคเป็นครั้งแรก ขบวนเดินทางของคิมนั้นยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนๆ เขานำพลพิทักษ์เซนติเนลที่แข็งแกร่งที่สุดร่วมเดินทางไปด้วยถึง 50 นาย นำโดยรอริก พวกเขาเดินแถวอย่างเป็นระเบียบ สวมเกราะและถืออาวุธที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน มันไม่ใช่แค่การคุ้มกัน แต่เป็นการแสดงศักยภาพให้โลกภายนอกได้เห็น และที่สำคัญที่สุด ผู้ที่นั่งอยู่บนรถม้าเคียงข้างเขาก็คือบารอนเนสเอลารา ผู้ปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายของเวอริเดีย คิมเป็นสมองที่วางแผน แต่เอลาราคือใบหน้าและสัญลักษณ์ของอำนาจที่ทุกคนต้องให้ความเคารพ เมื่อขบวนของพวกเขาไปถึงสโตนฟอร์ด ชาวเมืองและทหารยามต่างมองมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความยำเกรง ไม่ใช่ความหวาดระแวงเช่นเคย พวกเขาได้รับการต้อนรับอย่างดี และถูกเชิญให้เข้าพบสภาเมืองสโตนฟอร์ด ซึ่งประกอบด้วยพ่อค้าผู้มั่งคั่งและผู้อาวุโสของเมือง ในห้องประชุม คิมเป็นฝ่ายเปิดการเจรจา โดยมีเอลาร่านาคเป็นประธานอย่างสง่างาม เขาไม่ได้ขอให้สโตนฟอร์ดส่งทหารมาช่วยรบ หรือสาบานว่าจะภักดีต่อเวอริเดีย นั่นคือวิถีของโลกเก่า สิ่งที่เขาเสนอนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง มันคือ สนธิสัญญาการค้าและความปลอดภัย ข้อเสนอจากฝั่งเวอริเดีย 1. มอบสิทธิ์ให้พ่อค้าของสโตนฟอร์ดเป็นตัวแทนจำหน่ายหลัก สินค้าจากเวอริเดียแต่เพียงผู้เดียวในราคาพิเศษ 2. รับประกันว่าจะมีการส่งสินค้าจำเป็น เช่นเกลือ มาขายในราคาเป็นธรรมอย่างต่อเนื่อง 3. พลพิทักษ์เซนติเนลจะขยายขอบเขตการลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยของเส้นทางการค้าทั้งหมดระหว่างสองเมือง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพ่อค้าทุกคน สิ่งที่วาลิเดียต้องการจากสโตนฟอร์ด 1. อนุญาตให้วาลิเดียตั้งสถานีการค้าอย่างเป็นทางการภายในกำแพงเมือง 2. แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของลอร์ดเคเลนหรือภัยคุกคามอื่นๆ 3. ให้สิทธิพิเศษกับกองคาราวานของเวลิเดียในการเข้าออกเมือง เหล่าสภาเมืองมองหน้ากัน พวกเขาไม่เคยเจอข้อเสนอแบบนี้มาก่อน มันคือการตกลงทางธุรกิจที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ไม่มีใครต้องเสียศักดิ์ศรี หรือตกเป็นเมืองขึ้นของใคร มันเป็นข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ สโตนฟอร์ด ตกลงตามสัญญานี้ ผู้นำสภากล่าวในที่สุด ระหว่างการเดินทางกลับ คิมบังเอิญนำขบวนผ่านหมู่บ้านเล็กๆสองสามแห่ง ที่เคยถูกลอร์ดเคเลนกดขี่ข่มเหงมานาน เมื่อชาวบ้านได้เห็นกองกำลังที่น่าเกรงขามของเวอริเดีย และได้ยินข่าวข้อตกลงกับเมืองสโตนฟอร์ด เหล่าผู้นำหมู่บ้านก็รีบออกมาต้อนรับด้วยความหวัง คิมยื่นข้อเสนอที่คล้ายกันให้ เขาจะให้การคุ้มครองและค้าขายอย่างเป็นธรรม แลกกับการที่หมู่บ้านจะส่งเสบียงอาหารให้กับเวอริเดีย และแจ้งข่าวสารให้เป็นประจำ เมื่อคิมกลับมาถึงเวอริเดีย เขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับทองคำหรือของมีค่า แต่เขากลับมาพร้อมกับสิ่งที่ล้ำค่ากว่านั้น คือเครือข่ายพันธมิตร ค่ำคืนนั้น เขาและเอลาร่ายืนมองแผนที่อีกครั้ง แต่คราวนี้คิมไม่ได้ขีดฆ่าอาณาเขตของศัตรู เขากำลังวาดเส้นเชื่อมระหว่างเวอริเดีย สโตนฟอร์ด และหมู่บ้านเล็กๆ เหล่านั้น มันดูเหมือนแผนที่เครือข่ายการกระจายสินค้ามากกว่าแผนที่การรบ ท่านกำลังสร้างอาณาจักร ไม่ใช่ด้วยคมดาบ แต่ด้วยสัญญาและกองคาราวาน เอลาร่ากล่าวด้วยความทึ่ง คิมยิ้มเล็กน้อย มันเป็นรูปแบบธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าเยอะ ตอนนี้ลอร์ดเคเลนไม่ได้ถูกโดดเดี่ยวแค่ทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังถูกโดดเดี่ยวทางการเมืองอีกด้วย ห่วงเชือกที่มองไม่เห็นกำลังรัดคอเขาแน่นขึ้นทุกขณะ